สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสม คนรุ่นใหม่ FC ที่ติดตามรับชม ให้กำลังใจ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับช่อง สมาคมชาแนล ช่องนี้ นำแต่เหรียญแปลก มาให้ข้อมูลเพื่อนๆได้ติดตามรับชม คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เหรียญแปลกชนิด1 บาท ของรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2556 ที่มีความ แปลกผิดปกติ กว่าเหรียญ ธรรมดาทั่วไป เกิดขึ้นมากที่สุดในปีพ.ศ. 2556 เหรียญแปลกเหรียญนี้ จะเป็นเหรียญพระเศียรเอียง นะครับ เหรียญพระเศียรเอียงที่เกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2556 ชนิด1 บาท ก็จะมีหลายรูปแบบ ตามที่เพื่อนๆได้เห็นในคลิป ก็อาจจะ เข้าใจ บางเหรียญก็เอียง ไป ทางซ้ายบางเหรียญก็เอียงไปทางขวา บางเหรียญก็เป็นพระเศียรขวางบางเหรียญก็เป็นพระเศียรตรง เกิดขึ้น เป็นจำนวนมากในเหรียญชนิด1 บาทของ ปีพ.ศ. 2555 คลิปนี้นะครับก็ ก่อนที่จะไปชมเหรียญเอียง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องสมาคมชาแนลอีกเช่นเคย เหรียญแรก นี่ก็เป็นเหรียญพระเศียรเอียง จะเอียงไปทางขวา เหรียญพระเศียรเอียงจับด้านหน้าตรงขึ้นแบบนี้แล้วก็หมุนไปด้านหลัง จะเป็นพระเศียรเอียง เกือบขวาง สำหรับเหรียญนี้ นะครับเกือบขวางนะครับ นี่คือเหรียญที่หนึ่ง ต่อมาก็จะเป็นเหรียญที่สอง เหรียญที่สองก็จับหมุนเช่นกัน ก็ไปทิศทางเดียวกัน เกือบขวาง ปีพ.ศ. 2556 สภาพผ่านการใช้ เหรียญที่สาม เหรียญที่สาม เหรียญที่สี่ เหรียญที่ห้า ช่องสมาคมชาแนลไม่ทราบจำนวนการผลิตนะครับ ก็ต้องขออภัย ช่องสมาคมชาแนลก็จะนำข้อมูลเกี่ยวกับความผิดปกติ เกี่ยวกับความแปลก นะครับ เพื่อนๆก็ได้รับชมไปแล้วนะครับ ในส่วนของเหรียญที่5ราคาการซื้อขายเดี๋ยวจะมาแจ้งเพื่อนๆ ท้ายคลิปนะครับ ต่อมาก็เหรียญที่6ยังผิดปกติอยู่หรือเปล่า ก็ยังผิดปกติอยู่นะครับพระเศียรเอียง ของเหรียญที่6เอียงไปทางขวา คลิปที่ผ่านมา เราทำคลิปลงไปพระเศียรเอียงก็เอียงไปทางซ้าย ในคลิปที่ผ่านมาสำหรับคลิปนี้ก็เอียงไปทางขวา นะครับเหรียญที่7เหรียญที่8เหรียญสุดท้ายในคลิปนี้ ก็เอียงไปทางขวา สรุปแล้วเหรียญชุดนี้จำนวน8เหรียญ เอียงไปทางขวา นะครับ ในขณะเดียวกัน เหรียญชุดนี้8เหรียญเช่นกันจะเอียงไปทางซ้าย นะครับ จะเอียงไปทางซ้าย เอียงไปทางซ้ายก็คือแบบนี้ นะครับ เอียงไปทางซ้าย ก็คือ แบบนี้ เอียงไปทางซ้าย เอียงไปทางขวาก็ แบบนี้ นะครับ แบบนี้เอียงไปทางขวา และแบบนี้เอียงไปทางซ้าย จะไม่เหมือนกันพระเศียรเอียง นี่คือข้อมูลเหรียญพระเศียรเอียงของปีพ.ศ. 2556 มาให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกันสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ